สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาใช้น้ำจุลินทรีย์กับต้นไม้ยืนต้นนะคะ มาดูวิธีการใช้น้ำจุลินทรีย์กับไม้ยืนต้น กับวัลย์ สวนครัวนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนำขวดน้ำนะคะ มาตัดครึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสม เพื่อทำการรดต้นไม้นะคะ ไม้ยืนต้นนะคะ ค่ะทุกคน เราก็เทใส่ลงไปประมาณ1ขอบแบบนี้นะคะ เราก็จะนำไปรดที่ โคนต้นไม้นะคะ ค่ะ เราก็ทำการผสม 10 วันราดครั้งหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับ ไม้พืชยืนต้นที่เราปลูกไว้นะคะ เราก็จะผสม 50 ซีซีนะคะ ต่อน้ำ 20 ลิตรในการรดที่โคนต้น ถ้าเป็นไม้ยืนต้นแบบนี้นะคะ เราสามารถผสมได้มากๆเลยนะคะ นะคะ เขาก็จะแตกใบแตกยอดใหม่ มะม่วงแก้วขมิ้น ต้นนี้นะคะ งวดที่แล้วนี่ดกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ออกลูกไปทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น ตอนนี้กำลังแตกยอดใหม่นะคะ ไม้ยืนต้นก็ใช้ดีนะคะสำหรับ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใช้ง่ายมากเลยนะคะ ผสมน้ำแล้วก็ราดที่โคนต้น ถ้าเรา อยากจะฉีด พ่นนะคะ ก็ใช้ แค่ 30 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตรนะคะ ฉีดพ่นทางใบ ค่ะ ไม้ยืนต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นไม้กินใบหรือว่าเป็นผักสวนครัวที่เป็นพริกเป็นอะไรนะคะ เราก็จะผสม เจือจางลงมานะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ต่างประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งหลายด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องวัลย์ สวนครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ